ล้อมจับ สาม วัน สอง คืน ปล่อยปลาช่อนยักษ์ตัวเท่าคน น้ำหนักเกือบ สองร้อย กิโลกรัม คาดพันธุ์อเมซอน หลุดมากับน้ำท่วม วันที่ สิบห้า พฤศจิกายน ผู้สื่อข่าวรายงานว่าชาวบ้านโพ ตำบลบ้านโพ อำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรี พบปลาช่อนยักษ์ กลางคลองชลประทาน พากันล้อมจับปลาน้ำหนักเกือบ สองร้อย กิโลกรัม คาดเป็นปลาช่อนอเมซอน น่าจะหลุดมากับน้ำท่วม ชาวบ้านเล่าว่ามีคนพบเห็นปลาขนาดใหญ่ลอยขึ้นมากลางคลอง เลยรีบแจ้งผู้ใหญ่บ้านให้มาดู พร้อมเอาตาข่ายมาช่วยกันกั้นปิดคลองเอาไว้ นำตาข่ายปิดล้อมรอบๆ แต่ปลาช่อนอเมซอนมีนิสัยดุร้ายพุ่งเข้าชน จนตาข่ายดักปลาของชาวบ้านฉีกขาดไปหลายพื้น แต่ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บ ชาวบ้านใช้เวลาปิดอยู่ สาม วัน สอง คืน จึงจับปลาตัวนี้ได้ ซึ่งชาวบ้านสามารถปิดล้อมปลาช่อนยักษ์ไว้ ตั้งแต่วันที่ สิบสาม พฤศจิกายนช่วงตอนเย็น แล้วทำการค้นหาปลาในเวลากลางคืน ปิดล้อมกันอยู่ สอง วัน สาม คืน จึงสามารถจับปลาช่อนได้ในช่วงบ่าย สามโมงของวันนี้ แต่ก็ทุลักทุเลกว่าจะจับได้ ต้องใช้แหอวนพันตัวปลาช่อนยักษ์เอาไว้หลายรอบ ท่ามกลางชาวบ้านที่มายืนมุงดูจำนวนมาก โดยน้ำหนักปลาช่อนนี้มีน้ำหนักถึงกว่า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ กิโลกรัม ยาว หนึ่งเมตรเจ็ดสิบเซนติเมตร ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ